หนาว
บรรยากาศครับผม บรรยากาศพ่อค้าแม่ค้าแบกับดีน ที่สี่แยกบ้านป่าขีนะครับ ท่านใดสนใจสินค้าถูกๆ หลากหลายสินค้าบ้านๆเรามีทุกอย่างครับผมพ่อค้าแม่ค้าก็นำมาขาย จับจ่ายใช้สอยกันภายในชุมชนเนาะครับ ผลหมากรากไม้ก็มี ข้างในก็มีร้านจิปาถะทุกอย่างครับผม เชิญชวนพี่ๆน้องๆ มาอุดหนุนได้นะครับ ปิ้งไก่ก็เหมือนเดิมครับ แซ่บๆเหมือนเดิม เอ้า ลูกสาวกินข้าว <laughs> มานี่ มานี่ นั่น ตามเด้อนี่นี่พออยากกินเสียเงินพอเสียเงินซื้อ
เออนั่นตามมาแล้วตามมาแล้ว
พอเสียเงินซื้อเอากิน เร็ว
ขายของต่อบัดมาอีหยัง
เร็ว
มาคู่ที่งาม
อืมกินไปกินนี่ไรอยากกินเนาะพอเสียเงินเนี่ยพอนี่นี่อย่าเอาแต่ใจฮะก๋วยเตี๋ยวพ่อก็ไปซื้อมาให้ฮะหนูบ่อยากแล้วหนูบอกพ่อไปซื้อมาให้หนังฮะเอากินหนูไปซื้อตนพ่อบ่
ไปเบิ้งใช่เบิ้งอยากให้แม่ป้อนวะเฮ้ยคนเจียงแล้วเนี่ยอ่ะอ่ะเอาลูกอ่ะโอ้โหโอ้โหอยากให้แม่ป้อนไปนี้นี้นี้ไปเบิ้งไก่พุ่น
เฮ้ยให้พ่อพ่อป้อนกับพ่อบอก
หยังลูก เอาลูกชิ้นบ่โอ้ยล่ะแม่อยากเอาลูกชิ้นเอานั่งดีลูกนั่งดีคนที่เห็นอีปิ๊น้ำน้ำเออเก่งมากกินลูกชิ้นกินแซ่บบ่
นั่งดีๆ กินข้าวอยู่ตลาดอืม
ไหนอย่าเอาแต่ใจเด้อรู้บ่โอเคปะ
นี่นี่เพิ่น
ไหนโอเคเฮ็ดจังได
อ้ำคอ
เออเดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยวแม่พาเดี๋ยวแม่เอาให้
อา อา
โอเค เอาน้ำด้วยไหมเอาน้ำด้วยไหมน้ำก๋วยเตี๋ยวนี่ไหมเอาไหมเอาเส้นไหม
นะ
แม่ซุปเมิดแล้วบ่นี่
ยัง
อ่ะ
นั่น เห็นบ่นั่นบอกแล้วบ่เชื่อ มันบ่เชื่อว่าเจ้าอยู่นี่ เออ อ๋อแล้วบอกว่าไปเอิ้นลุงแดงมาลุงแดงอยู่หั่น กินแล้วที่นี่
อ่า
อีหลากินบ่
คือ
อยากกินไก่
เอาจริงไม่มีจะกิน
นี่ แม่ต้องเอา
ผู้ใดวะ กินไก่บ่
ดอกไม้
เอามาแม่สิป้อน
ดอกไม้
อีหลาบ่เชื่อบอกว่าลุงแดงอยู่ เอามาใส่
ไก่
กินได้ไหม สอง
เดียว
อันเดียว
น้ำ อันเดียว
ถือเอา
เอาหนึ่งบ่ มันได้กิน
อันเดียว ก็ต้องได้
บ่ต้องใส่ถุงเดี๋ยวมันร้อน
ถุงเด้อ ขนมห่อนบ่
เออร้อน
โอ้ คือ ยำบ่ได้ ยำบ่ได้
เอาเงินน้ำพอมา
ป้อน
ครับ
กินน้ำแน่ขนาด
ครับ
ให้ยายตีกินน้ำวะ
กินอันเดียววะ
อืมอืมมา
ฮะ
ขอบคุณครับ
มา
เออยายบ่กินน้ำดอกได้ยังอ่ะ
เนี่ย
น้ำน้ำ
แม่ตังค์มาทอนลูกแดงเนี่ย
เออย่างรถ
น้ำ
ข่อยยี่ไปเอิ้นเอาดอก
ห้าสิบบาท ได้ไก่แล้วเด้อ
นะ
จะมีก็ยังกินข้าว
มีก็กินข้าวแม่นบ่ เนาะ อีหลาก็ต้องกิน
ทุกคนกลับมาจากโรงเรียนก็ต้องกินข้าว ถ้าอยู่โรงเรียนก็ต้องเรียนหนังสือ
มื้อนี้อีหลาไปโรงเรียนอีหลากินข้าวกับหยัง ฮะ
ไม่ได้กิน
คือบ่ได้กิน โอ้ คือบ่ได้กิน
เอา เอาผัดกะเพรา เออ มันมีขนม
ฮะ
ผัดกะเพราอะ มันมีขนมกะกะของเล่น
ผัดกะเพราอิหยังมีขนมกับของเล่น อีหลา
เรื่อง
กินข้าวที่โรงอาหารแหมกินกับหยัง
ผัดกะเพรา ขอข้าวมันไก่
แซ่บอยู่บ่ กินเบิดบ่
กินอิหยัง
บอกเบอร์
อืม
อย่าห่วงเล่นต้องกินข้าวรู้บ่
นี่นี่กลับมาจากโรงเรียนก็ต้องกินข้าวก่อนกินก๋วยเตี๋ยวกิน
มื้อนี้ไปเอาขนมจักอัน
หา
ข้าวลางเที่ยก็กินไก่พี่น้องลางเที่ยก็กินก๋วยเตี๋ยว
นั่งดีดีนั่งดีดีไง
ต้องต้องกินต้องกินครับผม
อืม
เพราะว่า
อืม
เฮ็ดดีดี
หิว
มาอ๋อ
เพิ่นต้องหิวอยู่แล้วครับผม
อ๋อ
หลายชั่วโมงเนาะ
มาลูกชิ้นเลยอ่ะ
อืม
จ้ะ อย่าหลงกินนะ
กลับมาตาหน่อยก็ลางเที่ยมื้อนี้เพิ่นเครียดให้ตาหน่อย ก็อาจสิงอนนิดหนึ่ง
เอาลูกชิ้นไหม
อืมเพิ่นเครียดว่าพ่อบ่เอารถใหญ่ไปรับแหม เพิ่นก็เลยมีการงอนนิดหนึ่งต้องให้แม่เพิ่นโอเอา อืมอยากกินก๋วยเตี๋ยวแล้วบ่กินบัดนี้ซื้อมาแล้วเพิ่นงอนตาหน่อยแหม กับบรรยากาศครับผม ปิ้งไก่หอมหอมข้าวผู้แก่เออเห็นเนาะอยู่เบิ่งบักหุ่งเบิ่งอื้อฮือ
เอาคำเยอะๆเลยแกะคำนี้ด้วยพอแล้วแค่นั้นแหละวางไว้มันจะไม่หมดปากเลย
โอเคครับผมอืมที่นี่ก็กินก๋วยเตี๋ยวบ๊ายบายนี่นี่
บอก
<laughs> เพิ่นเพิ่นเครียดให้ตาหน่อยบ่ว่าซั่นไปก่อนพี่น้องวาจาใดบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนำเด็กน้อยเนาะบางเที่ยก็อาจสิเครียดให้พ่อก็ธรรมดาครับผม ไปก่อนครับ เออ <laughs> บ๊ายบาย <laughs>
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หลายเรื่องดูคลิปหนูกินก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะ
บ๊ายบาย โอเค เริ่มอารมณ์ดีแล้วครับ ขอบคุณมากมากครับ
บ๊ายบาย
อืม